โอเคนะครับผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็มาพบกับผมอีกเช่นเคยจะมา spoil แอนิเมะผนึกเทพบัลลังก์ราชันนะครับก็จะเป็นตอนที่ สิบเอ็ด ถึงตอนที่ สิบสองนะครับก็จะถึงตอนล่าสุดแล้วนะฮะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราก็ไปเชิญรับชมรับฟังคลิปกันได้เลยตอนที่ สิบเอ็ด หลังจากที่มีปีศาจบุกเข้าโจมตีหมู่บ้านแห่งหนึ่งก็คือเมืองโอดินนั่นเองมันจึงทำให้ความสุขที่เกิดขึ้นของทั้งสามพ่อแม่ลูกมันก็ได้หยุดลงในที่สุดเพราะอัศวินหลงชิงอยู่สัมผัสได้ถึงพลังของปีศาจชั่วร้ายบุกเข้าโจมตีในตัวเมืองแล้วนั่นเองเขานั้นที่ได้เห็นเช่นนี้จึงได้พาตัวลูกชายของเขารีบมุ่งเดินทางไปสถานที่แห่งนั้นในทันทีโดยเหล่าอสูรปีศาจหมาป่าพวกมันก็ได้เข้าโจมตีหมู่บ้านพยายามที่ทำลายผู้คนที่อยู่ที่นี่ทำลายทรัพย์เสบียงของผู้คนที่อยู่ที่นี่อีกด้วยและใครที่คิดขัดขวางรับรองว่าพวกเจ้าน่ะตายหมดแน่นอนแต่ในขณะที่ชาวบ้านคิดว่าพวกเขาก็คงไม่รอดแล้วทันใดนั้นอาจารย์บันซากับเหล่าอัศวินฝึกหัดก็ได้มาถึงที่นี่พอดีพุ่งเข้าโจมตีเพื่อจัดการกับปีศาจพวกนี้แต่ทว่าในตอนนี้ถึงแม้ว่าพวกเขานั้นจะพอมีความสามารถแต่ทว่าด้วยจำนวนของพวกมันแล้วที่มันมีมากมายมหาศาลจึงทำให้เขานั้นก็ไม่สามารถที่ช่วยทุกคนเอาไว้ได้หมดแถมก็ยังถูกโจมตีอีกด้วยแต่ทันใดนั้นพระเอกก็มาได้ถึงที่นี่พอดีพยายามที่เข้าโจมตีต่อสู้ช่วยทุกคนเอาไว้ให้ได้ถึงแม้ว่าความสามารถของพระเอกจะแข็งแกร่งขึ้นมามากแต่ทว่ามันก็ไม่มากพอที่จะสามารถจัดการกับปีศาจเหล่านี้ลงได้หมดนั่นเองจึงทำให้ทันใดนั้นมันก็มีเหล่าปีศาจตัวขนาดใหญ่มันก็เป็นร่างแยกของปีศาจที่เป็นหัวหน้าของพวกมันคล้ายๆกับหุ่นยนต์ยักษ์รวบรวมพลังเพื่อโจมตีทุกคนและถ้าเกิดว่าพลังนี้ตกลงมายังเมืองแล้วล่ะก็รับรองได้เลยว่าจะเละเทะราบคาบเป็นหน้ากล่องเป็นแน่ทุกคนที่อยู่ที่นี่ตายหมดแต่ทว่ามันก็ไม่ง่ายอย่างที่พวกมันคิดเพราะทันใดนั้นอัศวินหลงชิงอยู่ก็มาถึงที่นี่พอดีทำการใช้พลังดาบเทคศักดิ์สิทธิ์เข้าโจมตีฟันการโจมตีของเหล่าปีศาจหมาป่าตนนั้นเอาไว้และท้ายที่สุดแล้วการโจมตีเพียงครั้งเดียวของอัศวินหลงชิงอยู่ก็สามารถจัดการหุ่นยนต์ปีศาจลงได้อย่างง่ายดายแตกสลายกลายเป็นปุ๋ยผงไปจึงทำให้พวกเขาทุกคนที่ได้เห็นอัศวินหลงชิงอยู่มาแล้วก็ฮุดสู้กันขึ้นมาอีกครั้งและมั่นใจได้เลยว่าศึกครั้งนี้พวกเราจะเป็นฝ่ายชนะแน่นอนแต่ทว่าทันใดนั้นเรื่องที่ไม่คาดคิดมันก็เกิดขึ้นเพราะอาจารย์บันซาถูกลอบโจมตีสังหารแทงเข้าไปทะลุตรงที่กลางหน้าอกของเขาจนเขานั้นก็ได้ล้มหมดสติลงไปและคนที่จัดการกับอาจารย์บันซามันก็คืออสูรปีศาจอสูรตนที่เจ็ดสิบเอ็ดนั่นเองซึ่งมันก็มีความมั่นใจมาว่าจะเอาชนะไออัศวินคนนี้ได้มันจึงได้พุ่งเข้าไปเพื่อต่อสู้และก็จัดการอัศวินหลงชิวอี ถึงแม้ว่าความสามารถของมันนั้นจะมีมากแต่ทว่าอัศวินหลงซิวอูก็มีความแข็งแกร่งที่มากกว่าโจมตีธรรมดาเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นก็ทำให้ปีศาจหมาป่าอสูรตนที่เจ็ดสิบเอ็ดลงไปคุยกับพื้นได้แล้วแต่ในขณะที่อัศวินหลงชิงหยูกำลังช่วยอาจารย์บันซ่าเอาไว้แต่ทว่ามันก็ยังมีอสูรปีศาจตนที่เจ็ดสิบเอ็ดพุ่งเข้ามาขัดขวางและก็พยายามที่โจมตีอัศวินหลงชิวอีให้ได้หนึ่งที่มันแค้นมากๆนั่นเองที่โจมตีมันจนได้รับความอับอายแบบนี้ซึ่งอัศวินหลงชิวอีก็ได้เปิดผนึกบาเรียพลังออกมากักขังเขาและก็ปีศาจอสูรตนที่เจ็ดสิบเอ็ดเอาไว้เพื่อไม่ให้คนภายนอกได้รับผลกระทบจากการต่อสู้ของพวกเขาทั้งสองนั่นเองโดยปีศาจหมาป่าตนที่เจ็ดสิบเอ็ดมันก็ไม่ได้กลัวอัศวินหลงซิ่วอีแต่อย่างใดมันก็ยังคิดว่าวันนี้ข้าน่ะจะทำการฆ่าเจ้าและก็แทนเจ้านั้นแหลกเป็นชิ้นๆเลยแต่พอมันได้พูดจบลงไปมันก็มีหมัดอัศวินของหลงชิวอีพุ่งเข้ามาโจมตีซัดหน้ามันจนลอยกระเด็นและก็ถูกการโจมตีแบบรัวอีกด้วยไม่สามารถที่ทำอะไรได้เลยรับการโจมตีเอาไว้ได้เพียงเท่านั้นถึงแม้มันจะได้งัดพลังสุดแข็งแกร่งของมันออกมากรงเล็บอสูรหมาป่าแต่มันก็ยังไม่สามารถทำอะไรอัศวินหลงชิวอู่ได้เลยและก็ถูกเล่นงานซัดจนลอยกระเด็นไปอีกเช่นเคยจึงทำให้มันในตอนนี้ก็รู้สึกโมโหมากยิ่งขึ้นจนแทบที่จะไม่สามารถควบคุมตัวเองได้แล้วจึงได้ทำการเปิดใช้พลังดึงดูดพลังจากเหล่าลูกน้องของมันมารวบรวมเอาไว้ในตัวเพื่อเพิ่มความสามารถให้แก่ตนเองเขาพุ่งโจมตีอัศวินหลงชิงอยู่อีกครั้งแต่ผลลัพธ์มันก็ไม่ได้ต่างจากเดิมมากเพียงแค่อัศวินหลงชิงอยู่ใช้หมัดธรรมดาของเขาโจมตีการโจมตีของกรงเล็บปีศาจของมันเอาไว้เขานั้นก็สามารถทำลายการโจมตีของมันได้แล้วและก็ซัดหน้ามันจนลอยกระเด็นไปอีกครั้งจึงทำให้มันที่ได้เห็นความแข็งแกร่งของอัศวินหลงชิงอยู่แล้วมันก็ยอมรับเลยสิครับว่าเจ้านี่เป็นอัศวินที่แข็งแกร่งจริงๆแข็งแกร่งที่สุดที่ข้าได้เจอมาแล้วมันจึงได้เปิดโหมดร่างเทพของมันเป็นร่างอสูรปีศาจชั่วร้ายเรียกได้เลยว่ามีความแข็งแกร่งขึ้นมาอย่างหลายเท่าตัวอีกด้วยและมันก็ยังมีความมั่นใจเพิ่มขึ้นมาอีกว่าถ้าเกิดว่าเป็นร่างนี้ของข้าแล้วล่ะก็รับรองว่าเจ้าน่ะไม่สามารถเอาชนะข้าได้แน่นอนริมรสของพลังเทพปีศาจได้เลยและเมื่อมันได้ระเบิดพลังดวงตาปีศาจออกมาอสูรหมาป่าทุกตัวที่ล้มลงจากการโจมตีไปแล้วมันก็ได้ลุกกลับขึ้นมาอีกครั้งได้รับพลังความแข็งแกร่งขึ้นมาอย่างมากอีกด้วยและในตอนนี้พวกมันก็ได้พุ่งเข้าโจมตีเหล่าอัศวินฝึกหัดและก็ชาวบ้านที่อยู่ที่นี่อีกด้วยถึงแม้ว่าพระเอกนั้นจะสามารถโจมตี และก็แทงทะลุกับมันได้ก็ยังไม่สามารถฆ่ามันได้อยู่ดีเพราะมันสามารถลุกกลับขึ้นมาได้อีกครั้งและก็ได้เข้าโจมตีเหล่าอัศวินและก็พระเอกจนลอยกระเด็นได้รับบาดเจ็บกันตามๆไปจึงทำให้หลงชิวอยู่ก็รู้สึกว่าจะไม่พูดมากอะไรแล้วถ้าเกิดว่าเจ้าน่ะคิดที่จะมาทำร้ายคนที่ข้ารักและก็เราชาวบ้านแบบนี้แล้วล่ะก็ข้าน่ะจะไม่ปล่อยเจ้าไปแน่นอนเขานั้นจึงได้เปิดผนึกพลังของเขาออกมาเป็นพลังผนึกบัลลังก์เทพราชันและก็ได้พูดบอกกับปีศาจตนนี้ไปว่าคนบาปอย่างพวกเจ้านะรับรองได้เลยข้าจะพิพากษาโดยการจัดการประหารเท่านั้นและเมื่อพลังผนึกเทพบัลลังก์ราชันได้ปรากฏขึ้นมาอย่างหล่อเท อัศวินหลงชิงอยู่ก็ได้ทำการควบคุมวิญญาณเหล่าอัศวินของเขาเขาจัดการลูกกระจอกหมาป่าไปและสามารถจัดการพวกมันได้อย่างง่ายดายช่วยทุกคนเอาไว้ได้และก็ยังสามารถผนึกตรึงหมาป่าอสูรตนที่เจ็ดสิบเอ็ดเอาไว้แล้วอีกด้วยจึงทำให้มันที่ได้เห็นพลังของหลงชิงอยู่แล้วมันก็รู้เลยว่าคนคนนี้ก็คือหลงชิงอยู่ในตำนานที่พวกมันนั้นพยายามตามหาอยู่ในตอนนี้ซึ่งมันก็ได้พูดบอกอัศวินหลงชิงอยู่ว่าการปรากฏตัวของเจ้าขึ้นมาแบบนี้มันก็ถือว่าภารกิจของข้านะสำเร็จแล้วเพราะศิษย์พี่ใหญ่ของพวกเราก็คืออัศวินตนที่เจ็ดรับรองจะตามมาจัดการเจ้าเป็นแน่เจ้าเตรียมตัวได้เลยเจ้าไม่สามารถรอดออกไปได้อีกต่อไปแล้วก่อนที่มันจะได้ระเบิดตัวตายไปและก็ถูกอัศวินหลงชิวอยู่ผนึกและทำลายร่างวิญญาณของมันได้ในที่สุดและทันใดนั้นมันก็มีปีศาจเสาหลักที่เจ็ดปีศาจอนันต์ปรากฏตัวออกมาด้วยความโกรธเกลียดเคียดแค้นอัศวินหลงชิงอยู่มาและก็ได้ทำการใช้หอกของมันเข้าโจมตีอัศวินหลงชิงอยู่ในทันทีเพื่อเป็นการข่มขู่เท่านั้นแต่ทว่าก็ยังดีที่อัศวินหลงชิงอยู่สามารถป้องกันเอาไว้ได้และก็ไม่ได้คิดเกรงกลัวถ้าเกิดว่าปีศาจหน้าไหนคิดจะมาจัดการกับข้าก็มาได้เลยแต่ทว่าการโจมตีในครั้งนี้มันก็เป็นการขู่ของปีศาจอนันต์เสาหลักที่เจ็ดเท่านั้นก่อนที่มันจะได้หายจากไปและรับรองถ้าเกิดว่าพวกเราน่ะเจอกันอีกครั้งเจ้าน่ะจะไม่รอดไปง่ายๆแบบนี้แน่และเมื่อทุกอย่างมันได้จบลงพระเอกนั้นก็ได้กลับมาฝึกอย่างหนักเพราะเขานั้นคิดว่าฝีมือของเขาในตอนนี้ไม่สามารถที่จะช่วยเหลือทุกคนเอาไว้ได้ถ้าเกิดว่าปีศาจบุกเข้ามาอีกรับรองได้เลยว่าฝีมือของเขาก็คงยังไม่สามารถรับมือได้เป็นแน่ดังนั้นเขานั้นจะต้องแข็งแกร่งขึ้นให้ได้อย่างรวดเร็วเพื่อช่วยเหลือปกป้องคนที่รักเอาไว้แถมหลังจากที่ไปเยลแม่ของพระเอกได้รู้ว่าปีศาจอนันต์เสาหลักที่เจ็ดตามล่าสามีของเขาเธอนั้นก็รู้สึกเป็นกังวลมากถ้าเกิดว่าเป็นเช่นนี้แล้วล่ะก็ รับรองได้เลยว่าสามีของเขาจะตกอยู่อันตรายแล้วนั่นเองแต่ทว่าหลงชิงหยูก็ไม่ได้คิดกลัวแต่อย่างใดเพราะเขานั้นก็พอที่จะมีวิธีรับมือกับมันอยู่เหมือนกันก่อนที่เขานั้นจะได้เดินเข้าไปหาลูกชายและก็ได้พูดบอกกับพระเอกว่าเจ้านั้นไม่ต้องเสียใจทุกคนที่จากไปจะไม่มีทางหวนกลับคืนมาและถ้าเกิดว่าเจ้าน่ะอยากให้สงครามมันสงบลงก็คือเจ้าน่ะต้องจัดการกับราชาปีศาจอสูรเฟิ่งชิวให้จงได้แต่มันก็ไม่ได้ง่ายเหมือนกันเพราะถ้าเกิดว่าเจ้าน่ะไม่แข็งแกร่งมากขึ้นกว่านี้ก็จะยังไม่สามารถเทียบเท่ากับความแข็งแกร่งของมันได้เลยขนาดข้าก็ยังไม่สามารถทำอะไรมันได้เลยแม้แต่น้อยและหลังจากนั้นหลงชิงหยูก็ได้บอกความจริงแก่ลูกชายของเขาว่าในตัวเจ้าน่ะมีพลังแสงบริสุทธิ์เรืองรองที่เจ้าน่ะยังไม่สามารถควบคุมมันได้ดังนั้นข้านั้นจึงได้ผนึกพลังเจ้าไว้ชั่วคราวและพลังวิญญาณของเจ้าที่ได้ปลูกกับข้าไปก่อนหน้านี้มันอยู่ที่ระดับเก้าสิบเจ็ดเกือบเต็มร้อยมันก็แสดงให้ได้รู้ว่าเจ้าน่ะก็คือบุตรแห่งแสงคนแรกที่ถูกกำหนดและก็เลือกเอาไว้แล้วนั่นเองมันจึงแสดงให้เห็นว่าเจ้าน่ะมันมีพรสวรรค์ที่ไม่มีใครสามารถเทียบได้และเมื่อมันเป็นเช่นนี้เจ้านั้นจึงสามารถฝึกอัศวินขู่ได้ซึ่งอัศวินมันจะมีสองแบบหนึ่งก็คืออัศวินประเภทฝึกฝนจะเป็นอัศวินที่มีความแข็งแกร่งในการโจมตีและอัศวินรูปแบบที่สองก็คืออัศวินผู้พิทักษ์มีความสามารถในการป้องกันและเจ้านั้นเป็นคนที่มีพรสวรรค์จึงสามารถฝึกมันได้ทั้งสองแบบเลยถ้าเกิดฝึกสำเร็จแล้วล่ะก็รับรองเจ้าน่าจะเป็นบุคคลที่แข็งแกร่งที่สุดมีมีใครสามารถเทียบได้แน่นอนและถ้าเกิดว่าในอนาคตเจ้าน่าจะต้องเสียสละตนเองเพื่อปกป้องคนอื่นเจ้าน่าจะกล้าไหมซึ่งพระเอกนั้นก็ได้ยืนยันด้วยความมั่นใจและก็แน่วแน่ว่าถ้าเกิดว่าสงครามมันทำให้ผู้คนต้องล้มหายตายจากต้นไม้ทรัพยากรสิ่งมีชีวิตทั้งหลายที่สวยงามต้องดับสูญลงไปข้าน่ะก็จะเป็นคนนั้นเองที่จะอยู่สงครามพวกนั้นไม่ว่าจะเป็นวิธีไหนก็ตามข้าก็จะยอมเพื่อปกป้องทุกสิ่งทุกอย่างเอาไว้ให้ได้และก็จบในตอนที่สิบสองนะครับก็กำลังที่จะสนุกเมามันกันเลยทีเดียวนะครับผมแต่ก็จบกันไปก่อนนะครับก็สำหรับตอนที่สิบสามก็จะเจอกันได้ใหม่ในอาทิตย์หน้านะครับเรื่องนี้จะมาอาทิตย์ละตอนนะครับทุกคนต้องรอกันไปก่อนนะฮะมันก็จะมีความสนุกที่เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะครับอ่าคล้ายๆถังซานเลยนะครับทุกคนโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับเจอกันได้ใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับบ๊ายบายขอทุกคนอ่าอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe กับผมด้วยนะครับโอเคนะครับบ๊ายบายจุ๊บๆ